สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮาบ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาพ้อกันกับปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ มื้อนี้ก็แวะมานาเนาะจ้ะเนาะ กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่งมารับชม ก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะเด้อ แต่ก็อาจสิขาดหายไปช่วงหนึ่งพักหนึ่งเนาะจ้ะ ก็โดนเติบแล้วไป ที่บ่ได้ลงคลิปลงหยัง มื้อนี้พามาเบิ่งข้าวเนาะจ้ะ ว่าข้าวเฮามันสิงามปานใด มีหยังแหน่นำไฮ่นาเฮา มะเขือต้นเก่าเนาะจ้ะ ตั้งแต่ปีกายนี่ก็ยังพอมีอยู่ แต่ก็ขออภัยในความที่บ่มีไม้กันสั่นเด้อจ้ะ ขออภัยพี่น้องหลายๆ มะเขือต้นเก่าก็พอได้กิน นี่จ้ะ ข้าวฝั่งนี้อาจจะงาม ฝั่งนี้ก็ยังต้นน้อยอยู่ก็มีเนาะจ้ะ อาจจะบ่เสมอกันปานใด เจอพายุสองสามลูกก็งามอยู่นะจ้ะ แต่ก่อนก็แล้งโดนเติบคือกัน เป็นไงน้อพี่น้อง เนี่ยจ้ะ อันนี้ต้นแคป่า อันพุ้นก็ต้นหนึ่ง ต้นใหญ่เติบแล้วนั่น พาย่างเบิ่งจักหน่อยนะจ๊ะ แวะมาทักทายพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน จั่งใดก็อย่าลืมคิดฮอดกันแหน่เด้อจ้ะเด้อ นี่ต้นแคป่าต้นหนึ่ง เป็นไดจ้ะป่าข้าว งามบ่ อันนี้ก็มีต้นมะเขือ มีข่า มีต้นมะกอ ชัยภูมิเนาะจ้ะ เอิ้นมะกอ <laughs> กับต้นผักขาเนาะจ้ะ นำคูนี่มี ฝั่งนี้บ่ทันได้ปลูกหยัง แต่คูนี่อาจจะเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะจ้ะ เบิ่งจักหน่อยกัน มีต้นดู่ นี่จ้ะ ท่งไฮ่ท่งนาเฮา ยามนี่กับพายุมากับฝนตกแน่นะจ๊ะ มันก็เลยเป็นเขียวเป็นตาเบิ่งอยู่ พาไปเบิ่งคูนี่กันจ้ะ งามบ่ ผักขาเฮา มันเป็นตาเบิ่งบ่ นี่จ้า นี่คือชะอม ชะอมหนามน้อย คันสิว่าไร้หนามก็มีหนามอยู่นะจ๊ะนี่ มันมีหนามอยู่เด้ <laughs> แต่ว่าเขาเอิ้นพันธุ์หนามน้อยเนาะจ้ะ ปลูกไว้คูแทนะ บักหุ่ง บักหุ่งบักกอมันใกล้น้ำโพด มันบ่งามเนาะจ้ะ นี่ก็มะเขือต้นเก่ากำลังเป็นดอก <laughs> หม่องนี้ขึ้นบ่ท่อหมู่แล้วจ้ะ เขายังบ่ทันสัดขึ้นอยู่หม่องนี้ ไฮ่นี่ ฝั่งทางนี้ขึ้นแล้ว สูงแล้วจ้ะ ก็คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ แต่อาจสิบ่ได้ค่อยเข้ามาในอันนี้ปานใด เพราะว่าบ่ค่อยมีเน็ตเนาะจ้ะ บ่ได้อันนี้ บ้านไกลความเจริญหลาย <laughs> อันนี้ก็ต้นบักมี่เนาะจ้ะ ปลูกไว้กลางท่งนาเลยเนี่ย อันนี้หยังเนาะนี่ นี่ต้นกระท้อนบ่ แมงเจาะใบเบิด <laughs> นี่จ้ะ ท่งไฮ่ท่งนาเฮา ยามนี้เหลียวไปทางใดก็เขียวงามตา นี่ก็ต้นมะยม หมากพริกก็มีอยู่เนาะจ้ะ มีเรื่อยๆ อยู่ แม่เราก็ปลูกไว้เรื่อยๆ ตามคูแทนะ มีต้นหม่อนมัลเบอร์รี่ด้วย จ้า จั่งใดก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามนะจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมารับชม ขอบคุณสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ